เคยสงสัยไหม Google Map มันรู้ได้ยังไงว่าตรงไหนรถติดบ้าง ทั้งที่มันไม่มีตา ไม่มีหู แล้วมันรู้ได้ยังไงว่าเส้นนี้แน่น เส้นนี้โล่ง วันนี้เราจะพาไปเปิดเบื้องหลังของสิ่งที่เราใช้ทุกวัน แต่ไม่เคยรู้เลยว่ามันฉลาดขนาดไหน เวลาคุณขับรถอยู่แล้วเปิด Google Map เพื่อเช็คเส้นทาง คุณอาจจะเคยเห็นสีของถนนที่แตกต่างกันใช่ไหม สีเขียวคือโล่ง สีส้มคือเริ่มหนาแน่น และสีแดงคือรถติดแน่นมาก คำถามคือ ข้อมูลพวกนี้มันมาจากไหน คำตอบก็คือ จากเรานี่แหละ ใช่ครับ Google Map ใช้ข้อมูลจากโทรศัพท์มือถือของพวกเรานี่แหละ ที่เปิด GPS เอาไว้ ทุกครั้งที่มีคนใช้ Google Map หรือแม้แต่แค่เปิด Location Service Google จะสามารถรู้ได้ว่า คนคนนั้นเคลื่อนที่อยู่บนถนนเส้นไหน ด้วยความเร็วเท่าไหร่ ถ้ามีรถจำนวนมากเคลื่อนที่ช้าอยู่บนถนนเส้นเดียวกัน Google ก็จะวิเคราะห์ได้ทันทีว่า แสดงว่าตรงนั้นรถติดแล้วนะ แต่ถ้ารถเคลื่อนที่เร็วไหลลื่น แม้จะมีจำนวนเยอะ Google ก็จะแสดงเป็นสีเขียว เพราะไม่มีการชะลอตัว นี่คือการใช้ข้อมูลแบบนิรนาม หรือที่เรียกว่า Anonymous Data จากหลายพันหลายหมื่นเครื่อง Google ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร แต่มันดูแค่พฤติกรรมการเคลื่อนที่ของอุปกรณ์เท่านั้น ที่น่าสนใจคือ Google ไม่ได้ใช้แค่ GPS จากโทรศัพท์เราอย่างเดียว มันยังเชื่อมกับระบบข้อมูลจากแอปอื่น ๆ เช่น Google Maps Timeline Android Location History รวมถึงข้อมูลจากรถบริการสาธารณะ เช่นรถเมล์ รถแท็กซี่ ที่ติด GPS ด้วย พูดง่ายๆ ก็คือมันใช้ฝูงชนทั้งหมดเป็นเหมือนเซ็นเซอร์เคลื่อนที่ และยิ่งคนใช้ Google Maps เยอะ ข้อมูลก็ยิ่งแม่นยำขึ้น นี่แหละคือพลังของสิ่งที่เรียกว่า crowdsourcing ซึ่งเป็นเทคนิคเดียวกับที่ใช้ในการคาดการณ์ฝนตก จราจร หรือแม้แต่การตรวจหาแผ่นดินไหวแบบเรียลไทม์แต่แล้ว Google จะรู้ได้ยังไงว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นตรงไหน อันนี้มันมีหลายวิธีครับ บางครั้งก็มาจากผู้ใช้งานเองที่กดรายงานว่ามีอุบัติเหตุ หรือมีสิ่งกีดขวางเกิดขึ้น Google ก็จะเอาข้อมูลนั้นไปประมวลผล ร่วมกับความเร็วของรถบนถนนนั้น เช่น ถ้าอยู่ดีๆ รถหยุดนิ่ง แล้วมีหลายคนกดว่าเกิดอุบัติเหตุ Google ก็จะสรุปได้ว่าต้องมีอะไรเกิดขึ้นแล้วแน่ ๆ แต่ประเด็นที่น่าคิดคือ ข้อมูลทั้งหมดนี้แม้จะไม่รู้ว่าเราเป็นใคร แต่มันคือการติดตามที่เกิดขึ้นตลอดเวลาที่เราเปิด location หลายคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่า Google ติดตามเส้นทางที่เราเดินทางในแต่ละวัน เก็บไว้หมด ลองเข้าไปดูใน Google Maps Timeline สิครับ แล้วคุณจะตกใจว่ามันรู้หมดเลยว่าเมื่อวานคุณไปไหนมาบ้าง การที่ Google Map บอกเราได้ว่ารถติดหรือไม่ มันไม่ใช่แค่ความฉลาดของ AI แต่มันคือพลังของข้อมูลมหาศาลที่เกิดจากพวกเราทุกคนรวมกัน ทั้งหมดนี้ทำให้ Google Map กลายเป็นเครื่องมือที่เปลี่ยนชีวิตเราไป โดยไม่รู้ตัว ทั้งการเดินทาง การส่งของ การคำนวณเวลาในการนัดหมาย ทุกอย่างแม่นยำขึ้นมาก เทคโนโลยีฉลาดขึ้นทุกวัน แต่คำถามที่ตามมาคือ เราฉลาดขึ้นด้วยหรือเปล่า แล้วคุณล่ะ รู้มาก่อนหรือเปล่าว่า Google รู้ว่าคุณอยู่ตรงไหนเกือบตลอดเวลา ลองคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ว่าคุณคิดยังไงกับการที่แอปติดตามข้อมูลแบบนี้ เป็นเรื่องน่ากลัวหรือเป็นประโยชน์ ถ้าคุณชอบความรู้แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องของเราไว้ด้วยนะครับ